เดี๋ยวปิดน้ำไว้แรงไหม
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมารีวิวการใช้งานของปั๊ม Submerse ดี ซี นะครับ อ่า เป็นปั๊ม ดี ซี Submerse ขนาด หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ที่ใช้กับบ่อ สี่ นิ้วขึ้นไป แล้วก็ท่อน้ำออกนะของปั๊ม อ่า สอง นิ้วนะครับ แล้วก็ก่อนอื่นนะครับ ผมจะพามาดูเจ้าตัวสเปคปั๊มของแบรนด์ แอล ซี แอล วี Topsun นะครับ ตัวเลข ซี ดี นะครับ ซี ดี เป็นขนาดของ diameter ของปั๊มนะฮะที่เหมาะกับบ่อบาดาลตั้งแต่ สี่ นิ้วขึ้นไปนะครับ ก็ตัวเลขถัดมา สิบสาม เป็นปริมาณน้ำสูงสุดที่ปั๊มตัวนี้สามารถทำงานได้อยู่ที่ สิบสาม คิว หรือว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็ตัวเลขถัดมา สี่สิบเก้า สิบเก้า เป็นความสามารถในการหย่อนปั๊มได้อยู่ที่ สี่สิบเก้า เมตรฮะ ลึกสุด สี่สิบเก้า เมตรนะครับ แล้วก็ตัวเลข หนึ่งร้อยสิบ นะครับ อันนี้เป็นโวลต์ ดี ซี ครับ ปั๊มตัวนี้ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์นะครับ แล้วก็ตัวเลข หนึ่งพันหนึ่งร้อย เป็นขนาดของปั๊มนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ ปั๊มตัวนี้จะทำงานอยู่ที่จะปั๊มจะทำงานตั้งแต่โวลต์ หกสิบ โวลต์ ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า โวลต์นะครับ ดี ซี นะครับ แล้วก็ตัวเลข หนึ่งพันหนึ่งร้อย อันนี้คือเป็นกำลังงานสูงสุดของปั๊มนะฮะ ความเร็วรอบของมอเตอร์จะได้ สี่พัน รอบต่อนาทีนะครับ อีกตารางนะครับ ตารางสุดท้ายนะฮะ อันนี้เป็นตารางที่สำคัญว่าเราจะต้องการปริมาณปริมาณน้ำเท่าไหร่นะฮะ เราก็จะดูที่ความลึกของตัวนี้นะครับ ว่าถ้าเกิดเราหย่อนไปลึกปริมาณน้ำก็จะได้น้อยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราหย่อนไม่ลึก เราก็จะได้ปริมาณน้ำที่มากขึ้นนะครับ อย่างเช่นในตารางนะครับ ลึกสุดอยู่ที่ สิบเก้า เมตรนะครับ ปริมาณน้ำเขาจะได้ แปดจุดสาม ลิตรต่อนาทีนะครับ แต่ถ้าเกิดเราหย่อนไปแค่ สามสิบสอง เมตรเนี่ย ปริมาณน้ำก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกนะฮะ เป็น หนึ่งร้อย ลิตรต่อนาทีนะครับ แล้วก็ตัวปริมาณน้ำสูงสุดที่ปั๊มตัวนี้ทำได้นะครับ คือระยะ สอง เมตรนะครับ จะได้น้ำ สองร้อยสิบเจ็ด ลิตรต่อนาทีนะครับ หรือว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ หรือว่า สิบสาม คิวนะครับ ตามสเปคที่เขาระบุนะครับ เราก็ต้องดู ความสามารถของปั๊มตัวนี้ด้วยนะครับว่า ลึกสุดได้กี่เมตรนะฮะ เพื่อที่จะเลือกให้เหมาะสมขนาด กับบ่อบาดาลที่เราเจาะครับแล้วก็เดี๋ยวผม จะพาไปติดตั้งแล้วก็ทดลองใช้งานดู วันนี้ผมจะมาทดลองกับแผง สามร้อยแปดสิบวัตต์ครับผมต่อมา สามแผงนะครับโวลต์อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดโวลต์นะฮะ เดี๋ยวว่า ทดลอง นะครับการใช้งานดูนะฮะเดี๋ยวเปิดสวิตช์ออนนะฮะ อ่าโอเคครับปั๊มเริ่มทำงานแล้วนะครับ อ่าน้ำนะครับน้ำ อ่า นี้สามแผงนะสามแผง ปั๊ม ค่อนข้างที่จะแรงนะครับ สามแผงคือจริงๆนะถ้าเกิดใช้งาน ควรอ่าตั้งที่สี่แผงนะครับสี่แผงอันนี้ผมมาทดลองใช้งานดูก่อนนะครับ อ่าโวลต์นะฮะโวลต์ตอนนี้เหลืออยู่ที่ร้อยครับร้อยสามโวลต์นะครับ นี้แดดช่วงประมาณสัก สี่โมงสี่โมงเย็นเนี่ยนะฮะ อ่ารอบการทำงานครับประมาณ สองพันเก้า ครับประมาณ สองพันเก้าร้อย นะครับ ช่วงเย็นแล้วครับ กระกระแสกินอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด สี่จุดเจ็ด แอมป์นะครับ อ่าดูกำลังวัตต์ครับประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบห้า วัตต์นะครับตอนนี้ สี่ร้อยเก้าสิบห้า หรือประมาณ ห้าร้อย ห้าร้อย วัตต์นะฮะช่วงแดดสี่โมงฮะ น้ำก็ยัง ก็ยังไหลนะฮะน้ำก็ยังไหลนะฮะ น้ำก็ยังไหล อืม อ่าไหลแรงดีทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่าชุดนี้นะฮะจะประกอบนะฮะผมจะประกอบแล้วก็ จะเอาไปติดตั้งที่ ที่สวนนะครับอันนี้เป็นชุดสั่งซื้อมาเฉพาะตัวปั๊มมาแล้วก็ อ่ามาประกอบเองนะฮะเขาก็จะมีตัว สวิตช์ลูกลอย แถมมาให้นะครับ แล้วก็มี อ c เซสซอรี่นะฮะสำหรับในการติดตั้งนะครับก็จะมีพวก เทปพันสายไฟนะครับแล้วก็เทปพันเกลียวนะครับเทปละลายนะฮะ ก็มีพวก หัวนะฮะ สำหรับเข้าหัวสายไฟนะฮะ นี่นะครับ